เจ็บนิดๆไม่นาน ดีกว่าใช้ยาช่วยถอนฟัน
พระองค์หนึ่งที่วัดของเรา มีปัญหาเรื่องฟันมาก ท่านจะต้องถูกถอนฟันหลายซี่ แต่ท่านไม่อยากจะใช้ยาชา ในที่สุดท่านก็ได้หมอฟันคนหนึ่งในเมืองเพิร์ธ ที่จะถอนฟันให้ท่านได้โดยไม่ใช้ยาชาช่วย ท่านไปหาหมอฟันหลายครั้ง และพบว่า มันไม่มีปัญหาใดๆเลย การที่จะให้หมอฟันถอนฟันสักซี่ โดยไม่พึ่งยาชานั้น ก็น่าประทับใจพอดู แต่ท่านยังพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง คราวนี้ท่านถอนฟันของท่านเอง โดยไม่ใช้ยาชาช่วย เราเห็นท่านที่ด้านนอกโรงทำงานของวัด ยืนถือคีมธรรมดาธรรมดาคู่หนึ่ง ที่ยังคีบฟันเปื้อนเลือดที่เพิ่งถูกถอนออกมาสดสดร้อนร้อนสบายสบาย ไม่มีปัญหา ท่านล้างคีมคู่นั้นก่อนจะนำมันกลับไปคืนที่ในโรงเก็บเครื่องมือ อาตมาถามท่านว่า ท่านสามารถทำเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไร สิ่งที่ท่านพูดเป็นอุทาหรณ์ว่า ทำไมความกลัวจึงเป็นส่วนประกอบสำคัญของความเจ็บปวด ท่านบอกว่า เมื่อผมตัดสินใจจะถอนฟันตัวเอง เพราะการเดินทางไปหาหมอฟันนั่นน่ะ มันเป็นเรื่องยุ่งยาก มันก็ยังไม่เจ็บ เมื่อผมเดินเข้าไปในโรงทำงาน นั่นก็ยังไม่เจ็บ เมื่อผมหยิบคีมขึ้นมา มันก็ยังไม่เจ็บ เมื่อผมเอาคีมหนีบฟันไว้ มันก็ยังไม่เจ็บอีกนั่นแหละ เมื่อผมขยับคีมแล้วดึง นั่นแหละที่มันเจ็บ แต่ก็เพียง 2-3 วินาทีเท่านั้น พอฟันโดนถอนออกมาแล้วนั้น มันก็ไม่ได้เจ็บอะไรนักหนา ตกลงมันก็เจ็บแค่5 วินาทีเท่านั้น มันก็แค่นั้นเอง โยมผู้อ่านอาจจะทำหน้าเหยเกเมื่ออ่านเรื่องจริงเรื่องนี้เพราะความหวาดกลัว โยมอาจจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดมากกว่าที่ท่านเจ็บเสียอีก ถ้าโยมจะลองทำตามอย่างท่าน โยมอาจจะรู้สึกเจ็บอย่างแรง ยิ่งไปกว่านั้น โยมอาจจะเริ่มเจ็บตั้งแต่ก่อนที่จะเดินไปถึงโรงทำงานเพื่อจะหยิบคีมเสียด้วยซ้ำ ความคาดหมายความกลัว เป็นส่วนประกอบสำคัญของความเจ็บปวด